กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับมาพบมาเจอกันในคลิปนี้นะครับกับ เอฟ ซี ขอมาหลายครับคือ เลขดับพ่อกล้วยครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือ สิบหก สิงหาคมเฮาได้เบรกไปนะครับอ่าคือแอดวิไลได้เบรกไปนะครับเรื่องเลขดับของพ่อกล้วยนะครับ งวดนี้มี เอฟ ซี ขอมานะครับ อ่ามาในคลิปนี้จะเป็นดับล่างก่อนนะครับเอามักชอบแคปหน้าจอ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับผู้มัก อ่าสำหรับผู้บ่มักก็เลื่อนผ่านนะครับสำหรับเลขดับเอามาให้ผู้มักผู้ชอบนะครับเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ อ่าคืองวดที่ผ่านมานะครับสิบหกสิงหาคม บ่ได้นำเลขดับของพ่อกล้วยมาลงนะครับ อ่าลงตั้งแต่ชุดเลขเกิดนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับอ่าทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทาง นะครับอของพ่อกล้วยเป็นดับล่างนะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดี หนึ่งกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่ะเพราะว่าจะใส่เวลานานจะกินเวลานานนะครับแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางชุด ดับล่างของพ่อกล้วยกันเลยนะครับเพราะว่ามันจะกินเวลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ไปหลายนะครับ อ่าเพราะว่าแนวทางถือว่างวดนี้พ่อกล้วยดับมา หลายชุดนะครับสำหรับดับล่างนะครับ อ่า เขียนตามแอดวิไลเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น อ่าครับเริ่มจาก อ่าคู่แรกนะครับไปเร็วเด้อครับไปเร็ว อ่าศูนย์ศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม อาถาพ่อกล้วย ดับเบิลยู จังใดยังว่ากันใหม่นะครับงวดต่อไป ศูนย์สี่ครับก็คืองวดที่ผ่านมาเฮาก็ได้ยุติไป ถือว่าเบรกไปนะครับ ต่อไปครับศูนย์ห้า ไปเร็วจังน้อยนะครับศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เป็นดับล่างนะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดี ศูนย์แปด ศูนย์เก้า อ่าอยู่บ่อยู่ค่อยว่ากันนะครับ แอดวิไลเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบนะครับ อ่าหนึ่งศูนย์ครับ หนึ่งหนึ่ง ผู้บ่มักก็ปล่อยผ่านนะครับต่อไปครับหนึ่งสอง ไปเร็วจังหน่อยเด้อครับอย่ามันกินเวลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า ไปเร็วจังหน่อยนะครับ เอฟ ซี สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองเก้า สามศูนย์ สามสอง สามสาม สามสามนะครับ สามสี่ครับ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่หนึ่ง สี่สอง ต่อไปครับสี่สาม สี่สี่ครับ หลายนะครับ เอฟ ซี งวดนี้ถือว่าดับหลายเลยจะอยู่บ่อยู่ กะรอเบิ่งนะครับหนึ่ง กันยายนจะเป็น วันให้คำตอบสี่ห้าครับ สี่หก สี่เจ็ด ไปเร็วนะครับเพราะว่ากินเวลา เอฟ ซี หลาย ห้าหนึ่ง ห้าสองครับ เอาครับถือว่าเหยียดเลย อาจจะอยู่บ่อยู่นั่นนะครับ เอฟ ซี เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับเพราะว่าพ่อกล้วยให้มาแบบนี้แอดวิไลจะนำเสนอแบบนี้ นะครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลย นะครับอามักชอบครับ ดับล่างของพ่อกล้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลเช็คเบิ่งจะมีจักภูจักตัว ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหก สามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดชุด สี่สิบแปดชุดนะครับอ่ะยูบยูเป็นเรื่องของ ตัวเลขแนวทางนะครับเพราะว่าพ่อกล้วยให้มาแบบนี้แอดวิไลนำเสนอแบบนี้สำหรับดับล่างของพ่อกล้วยนะครับ อาร์ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับบ่ต้องด่ามานะครับเพราะว่าแอดวิไล เอาง่ายๆก็คือบางท่านก็ว่าถ้าบ่มีเลขดับนี่ได้แล้ว ถึกแล้วหวยนะครับเขาบ่ต้องเอาเลขดับของพ่อกล้วยมาเป็นบรรทัดฐานนะครับเพราะว่า พ่อกล้วยก็บอกชนเลขเด่นเลขดังเลขความฝันแม่นๆซื้อได้บ่ได้ห้ามซื้อนะครับแล้วก็แอดวิไลเคยบอกอยู่ตลอด อ่า กองฉลากไม่มีเลขดับนะครับกองฉลากบ่มีเลขดับนะครับบ่ต้องมาด่ามานะครับสำหรับผู้มักกะจังตามผู้บ่มักเข้ากับปล่อยผ่าน อ่าแล้วก็แอดวิไลนะครับพ่อกล้วยให้มาแบบใดนำเสนอแบบนั้นนะครับให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบ แต่ว่าถ้าบ่อยู่นะครับงวดนี้ หนึ่งกันยายนถ้าบ่อยู่เดี๋ยวค่อยพิจารณาครับจะงดยาวเลยบ่ นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลพิจารณา อ่างวดนี้ก่อนนะครับสำหรับเลขดับของพ่อกล้วยแต่ มีผู้ต้องการนะครับสำหรับผู้มักผู้ชอบกะธรรมดานะครับคนเฮามักบ่คือกัน อ่าเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเป็นบรรทัดฐานนะครับแอดวิไลบ่อยากให้มาด่ามากันนะครับเพราะว่า ผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบก็มีสำหรับผู้บ่มักบ่ชอบเฮาก็เบิ่งผ่านๆไปนะครับหรือบ่เบิ่งเลยก็ได้ สำหรับคลิปเลขดับของพ่อกล้วยเฮาไปเบิ่งชุดเลขเกิดของพ่อกล้วยนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาชุดเลขเกิดพ่อกล้วยชุดล่างนะครับสองแปดตรงๆชุดเลขเกิดพ่อกล้วยนะครับแอดวิไลก็ได้ลงคลิปให้เบิ่งไปแล้วนะครับ อ่าสำหรับชุดล่างก็ลงไปแล้วเหลือดับบน กับชุดเลขเกิดชุดบนของพ่อกล้วยนะครับอ่ายังเหลือดับบนกับ ชุดเลขเกิด นะครับเป็นชุดบนอ่าติดตามกันถ้าบ่มักบ่ชอบเขาก็ปล่อยผ่าน อ่าดับหลายครับอ่าบางท่านว่าดับหลายโพด อาจจะไปซื้อตัวใดซื้อตัวที่คงเหลือนะครับ เพราะว่าอยู่นี่แค่สี่สิบแปดชุด อ่าแนวทางต้องเหลืออยู่ ห้าสิบสองชุด อ่าเลขร้อยชุดนะครับ ของกองสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ อ่ายังมีช่องโหว่หลายแต่นี่กระจักจะอยู่บ่อยู่นะครับอันนี้เป็นวันที่หนึ่งให้คำตอบ หนึ่งกันยายนให้คำตอบแน่นอน อ่าสำหรับชุดเลขดับของปอกล้วยนะครับอามักชอบจังตามบ่มักปล่อยผ่าน ชนเลขเด่นเลขดังเลขความฝันเลขผีให้ผีหน้าบอกซื้อได้ หลักกะกองสลากบ่มีเลขดับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ